พัตยยะแห่งปิยชนชาวพวงชนชาวไทยได้ถวายความอุปถัมภ์บำรุงในฐานะเอกอัคราศาสนูปถัมภกแห่งพระพุทธศาสนาได้นำเนินกิจกรรมบำเพ็ญมหากุศลเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาาธันวาคมทุกป,ปีในการนี้พระอาจารย์ญญพวง ทิธรรมทธีโปเจ่าวาดวัดดอนขนุนตำบลด่านสีสุขอำเภอโพตาจังหวัดหนองคายได้รับเสนอนามแห่งการเข้าพิจารณาเพื่อพระทรงมีพระกรุณาธิคุณโปรดกล้าวพระราชทานสมณศักดิ์และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ ในพระราชากินา,นามพระภูธรรมยาณโสพลบันนี้พนาสง์พุทธศาสนิกชนสิญานุสิได้น้อมจิตสรัทธาประกอบพิธีบงเพ็ญกุศลแสดงมุทิตาจิตถวายมุทิตาสักดาะาว Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Samma Samputthasa Chia sẻ Senya Kappa Putha Chép vào Mơ Rong Sơ Văn Năng Chất

ติดที่ตัวไม่หันพุทธเถ้าทำบูทวิหลวงจะนี้สังโฆปฏิปิโตไม่หันอุเรศภคุณากรหาทะเยเมอนุรุตโตสริพุตโตจ่ ทักขีเนศกนทนโยปิติภาคสิมมงโมกขันลลโนจาวามเกทักขีเนศสวนเนัเดีไม่หันง อสงอันการาุโลกสโปูจมหาโนอุผาสงวมาโสตะเเกสะตปิติพากสมิงสุริยวะปปังการานิสินโสิริสันตัโ สอดนิพพานนิพงค์วงกุมารกษัตริย์เผื่อรุมเหสีจิตตวาทะกูสมัยหัน ปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลาคามม่ sĩ ti mahatera quy chĩ ta china sau acca e ti sĩ ti mahatera ta vắng tu chị nhô rasa chẳng ta sĩ lạc สุขสันติตารรตานังปุรตโตอาสิทักขิเนเนตัสุตตะกังท้ักขังปัจโตอาสิวะเมังคุริมาลคังขันธมุระปะริตัญจา

ส no ัญชาตาหาิรักชัตปัตถวาอสเสสาวิทยังยันตุอานันตาชิตนาเตชะสาวาสตโเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปันชะเรชี Na Pancara macamhi piakrantang menhitali sega palingtuk mang sedhe maha purisa.